สวัสดีค่ะ ปอเปียนะคะ วันนี้ปอก็จะมาเชิญชวนพี่ๆเนี่ยไปดูการชกมวยนะคะ ชื่องานว่า Idol Fight ซีซั่น2 ค่ะ จัดขึ้นวันที่ 2 เมษายนนี้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากไปดูที่สนามเนี่ย ไปได้ที่สนามชกมวยนะคะ World สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปินะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถติดตามดูได้ที่ทางช่อง Facebook และ YouTube ได้เลยค่ะ มาดูกันเยอะๆนะคะ
Idol Fight ซีซั่น2 Presented by Manly สนับสนุนโดย TOTAL เครื่องมือช่างคุณภาพ ราชา อุปกรณ์มวยดีที่สุดในสังเวียน ดาฟานิวส์ เว็บไซต์กีฬาอันดับต้นๆของประเทศรูเซลผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมชาย นำเข้าจากอเมริกา มวย OG Rice by My Mate Nate ศึกแห่งศักดิ์ศรีของเหล่านักสู้ 16 ยูทูบเบอร์ แสงสีเสียง สุดล้ำอลังการ ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เจอกันแน่นอน